สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมมือถือในตระกูล N-Series อีกรุ่นหนึ่งของ Nokia นะครับ ซึ่งมีสเปคและราคาที่สูงเลยในช่วงที่มันเปิดตัวออกมานะครับผมนั่นก็คือ Nokia เอ็น เก้าหก เนาะ ยุคนั้นเราจะเรียกมันว่าเป็นสมาร์ทโฟนได้แล้วแหละ เพราะมันสามารถรองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลายนะครับผมใช้งานด้านความบันเทิงได้อย่างเต็มเปี่ยมเลย Nokia เอ็น เก้าหก เนี่ยถือว่าออกมาต่อยอดความสำเร็จจาก Nokia เอ็น เก้าห้า นะครับที่บรรดานักธุรกิจต่างๆเนี่ยได้เลือกใช้ ส่วน เอ็น เก้าหก เนี่ยเปิดตัวออกมาจะเน้นไปทางเรื่อง Entertainment เรื่องมัลติมีเดียมากขึ้นเนาะเครื่องนี้นะครับเปิดตัวมาในปี สองพันแปด นะครับด้วยราคาเปิดตัวที่สูงถึงประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทเลยเนาะ ถือว่าเป็นราคาที่สูงมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องของ Nokia เอ็น เก้าหก กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผม Nokia เอ็น เก้าหก เนาะเปิดตัวออกมาด้วยสีเดียวเลยก็คือสีดำนะครับผม เครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับผมสังเกตได้ว่าจะมีเมนูไทยเนาะแล้วก็ปุ่มนะครับผมจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะ Form Factor ของ Nokia เอ็น เก้าหก ก็ยังเป็นแบบสไลด์อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ความพิเศษของ Nokia เอ็น เก้าหก เอ็น เก้าห้า นะครับผมก็คือมันสามารถที่จะสไลด์ได้สองฝั่งนะครับก็คือสไลด์ขึ้น เพื่อให้เห็นปุ่มกดตัวเลขแบบนี้นะครับหรือถ้าเราจะสไลด์ลงนะครับผมแบบนี้ มันจะเข้าสู่เมนูมัลติมีเดียนะครับก็จะมีปุ่มควบคุมการเล่นเพลงเล่นวิดีโอโผล่ขึ้นมาทางด้านบนนะครับผมให้เราสามารถกดใช้งานได้เนาะ แล้วก็เครื่องที่ผมมีนะครับผมมันจะมีปัญหานิดนึงก็คือแบตเตอรี่มันจะเสื่อมแล้วแหละแบตมันบวมเนาะ เรามันก็จะทำให้ปิดฝาหลังไม่สนิทแบบนี้นะครับผมเราอาจจะต้องทำการหาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า Nokia เอ็น เก้าหก นะเป็นยังไงบ้างนะครับด้านหน้าก็จะมีหน้าจอนะเป็นจอแบบ ที เอฟ ที นะครับผมความละเอียดเป็น สองร้อยสี่สิบคูณสามร้อยยี่สิบ เลยนะครับเป็นแบบจอ สิบหกล้านสี่ด้วยนะตัวหนังสือกับสีสันค่อนข้างคมชัดนะครับผมถ้าเทียบกับมือถือในสมัยนั้นนะ แล้วก็ด้านบนนะครับผมจะมี ลำโพงสนทนานะครับมีชื่อรุ่น เอ็น เก้าหก นะครับผมอยู่ตรงมุมซ้ายเนาะแล้วก็มีเลนส์กล้อง วี จี เอ สามแสน พิกเซลนะครับผม ถัดมาเป็นหน้าจอแล้วก็มีโลโก้โนเกียนะครับ ตรงด้านฝาด้านบนเนาะจะมีปุ่มนะครับผมควบคุมนะครับผมเป็นแบบห้าทิศทางนะครับผม ซ้ายขวาบนล่างแล้วก็กดลงไปนะครับแล้วก็รอบๆเนาะจะมีปุ่มมัลติมีเดียเหมือนกันนะครับผมสำหรับควบคุมการเล่นสื่อต่างๆเนาะ ด้านขวานะครับมีปุ่มสำหรับวางสายปุ่มรับสายโทรออกนะครับ มีปุ่มเคลียร์นะครับผมปุ่มลบเนาะเวลาเราพิมพ์ข้อความต่างๆแล้วก็เราต้องการที่จะลบนะครับกดปุ่มเคลียร์ได้เนาะ แล้วก็เราจะมีปุ่มตรงนี้นะครับผมเมื่อเรากดเข้าไปนะครับผมมันจะเข้าสู่เมนู เป็นแบบเมนู Entertainment นะครับให้เราเลือกที่จะดู Live ที วี วิดีโอส่วนตัวลิงก์ข่าวแผนที่วิดีโอนะครับผมต่างๆได้เนาะ แล้วก็ด้านล่างนะครับผม จะมีปุ่มตัวเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่เหลี่ยมดอกจันเนาะ แล้วก็จะที่ปุ่มหมายเลขที่ปุ่มหมายเลขศูนย์นะครับผม ตรงนี้น่าจะมีสัญลักษณ์เป็นสีฟ้าๆนะครับผมสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์สำหรับเข้าเมนูอินเทอร์เน็ตนะครับผมถ้าเรากดค้างเนาะเครื่องก็จะ เข้าสู่เมนูอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เชื่อมต่อไว้เนาะ ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้ก็เข้าไม่ได้นะครับอ๋อแล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับผมด้านบนด้านหน้านะเป็นที่ฝาบนนะจะเป็นปุ่มสำหรับกดเข้าเมนูของ Symbian นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าเมนูแบบนี้นะครับผม เมนูก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีรายชื่อ มีข้อความ มีแผนที่นะครับ มีเพลง มีรูปถ่ายนะครับ ศูนย์วิดีโอนะครับ เครื่องมือ เว็บ การค้นหาแอป และดาวน์โหลดนะครับผม เมนูมันจะดูเหมือนมีไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะส่วนใหญ่มันจะไปซ่อนเป็นเป็นแบบเขาเรียกเมนูที่สองในในในเมนูย่อยเข้าไปอีกนะครับ อย่างเช่นเครื่องมือนะก็จะมีพวกการตั้งค่านะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ปรับรูปแบบเสียงของตัวเครื่องนะครับ จัดการไฟล์เชื่อมต่อ Utility แล้วก็ Sync เนาะ ประมาณนี้นะครับผมแอปพลิเคชันเนาะก็จะมีนาฬิกา มีเครื่องคิดเลข มีปฏิทินให้นะ มีสื่อนะครับ กล้องถ่ายภาพนะครับ ตัวจัดการไฟล์นะครับผม Office นะครับ Office อันนี้ก็จะเป็นพวกแอปสำหรับทำงานต่างๆเนาะในในยุคนั้นนะครับผม โอเคนะครับผมด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับผม ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับผมจะเป็นช่องสำหรับใส่ micro เอส ดี card นะครับ ตัวเครื่องจะให้หน่วยความจำมานะครับผมอยู่ที่ น่าจะ สิบหกกิกนะ น่าจะ สิบหกกิกนะครับผมแต่ถ้าเราไม่พอใช้เราสามารถที่จะเพิ่มตัว micro เอส ดี card ได้นะครับ แล้วก็ด้าน ล่างตรงนี้นะครับผม จะเป็นช่องนะครับผมสำหรับให้เราร้อยสายคล้องคอได้นะครับผมในยุคนั้นก็จะ ชอบใช้กันนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับ ข้างบนกับข้างล่างของด้านขวาจะเป็นลำโพงเสียงของตัวเครื่องนะครับ เครื่องนี้จะได้เป็นลำโพงสเตอริโอด้วยนะครับผมเสียงดังฟังชัดเลย แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ปุ่มชัตเตอร์กล้อง ปุ่มเข้ากล้องนะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านบนนะครับผมจะเป็นปุ่มฝั่งนี้นะจะเป็นปุ่มสำหรับ ตัวล็อกหน้าจอนะครับ เป็นพอร์ต สามจุดห้า แล้วก็มี ปุ่มสำหรับปิดเปิดเครื่องนะครับ ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อเป็นแบบ micro ยู เอส บี เนาะแล้วก็เป็นพอร์ตสำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบ เขาเรียกที่ชาร์จเป็นเป็นแบบหัวเข็มเนาะรูเล็กนะครับ แล้วก็เป็นไมค์สำหรับรับเสียงสนทนานะ ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นฝาเป็นเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นกล้องนะครับผมความละเอียดเป็น ห้า ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี แบบคู่นะครับ เลนส์เป็นของ Carl Zeiss เนาะ เลนส์ตัวนี้นะครับจะค่า f อยู่ที่ สองจุดแปด นะครับผมเป็น auto focus ได้ด้วยความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวฝาหลังนี้นะ เราสามารถที่จะ วางตั้งตัวเครื่องได้นะครับผมเวลาที่เราดูคอนเทนต์ต่างๆเนาะ ตรงนี้มันมีขาตั้งนะครับ เราสามารถเอาออกมาแบบนี้ได้ แล้วก็ตั้งตัวเครื่องนะครับผมกับพื้นนะครับผมแบบนี้ เวลาที่เราต้องการดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับผม แบบนี้ได้เลย ก็เป็น ฟังก์ชันที่เก๋ดีเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดเล่นกล้องของ Nokia เอ็น เก้าหก กันคร่าวๆนะครับผมว่าตัวเครื่องที่ให้กล้อง ห้า ล้านพิกเซลจากเลนส์ Carl Zeiss มา มันสามารถที่จะปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ วิธีเข้ากล้องนะ เราสามารถที่จะกดที่ปุ่มชัตเตอร์ก็ได้ หรือจะเข้าผ่านเมนูของตัวเครื่องก็ได้นะครับผมโดยการที่กดที่ปุ่มเมนูปุ่มเมนูหลักเนาะ แล้วก็เลื่อนมาที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็กล้องเนาะ โอเค กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับผม กล้องก็คุณภาพก็จะประมาณนี้นะครับผม ห้า ล้านพิกเซลเนาะ ถือว่า มีความคมชัดที่สูงเลยนะครับผมในสมัยนั้นนั้นนะ ห้า ล้านพิกเซลนี่ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็คือยุคนั้นเนี่ยผมจำไม่ผิดว่ากล้องมือถือที่ที่มีพิกเซลเยอะสุดน่าจะช่วงประมาณ สิบสอง ล้านหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะครับ ก่อนที่พวก โนเกีย เอ่อ แปดศูนย์แปด Preview จะออกมาที่เป็น สี่สิบ ล้านนะ ตัวเครื่องปรับอะไรได้บ้างนะครับผมในในโหมดกล้องเนาะ เราสามารถที่จะ ใช้กล้องสองก็คือกล้องหน้าได้นะครับผม โหมดวิดีโอ ก็ถ่ายวิดีโอได้ เดี๋ยวผมดูว่าถ่ายที่ความละเอียดเท่าไหร่นะครับผม มาที่การตั้งค่าเนาะคุณภาพวิดีโอนะครับผม จะแสดงเป็นแบบว่า ทีวีคุณภาพสูงนะครับผม ทีวีคุณภาพปกตินะ ทีวี ส่งอีเมลนะครับผมอีเมลปกตินะครับคุณภาพแบ่งใช้หรือว่าส่ง เอ็ม เอ็ม เอส นะอันนี้ผมเดาว่าน่าจะถ่ายได้สักประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ พี ไหมไม่แน่ใจเนาะเราสามารถที่จะ บันทึกตำแหน่งได้นะครับเปิด location ได้เปิดการสั่นก็ได้เลือกที่จะบันทึกเสียงก็ได้นะครับผม แล้วก็แสดงวิดีโอที่ถ่ายไว้ก็คือ preview นะครับผมตั้งชื่อวิดีโอตามบัญชีก็ได้นะครับเลือกหน่วยความจำสำหรับการบันทึกก็ได้นะครับหรือว่าเราจะรีเซ็ตการตั้งค่าก็ได้เนาะ แล้วก็ภาพถ่ายนะครับผม หมดรูปภาพก่อนนะครับแล้วก็มาดูภาพถ่ายนะว่าเราถ่ายได้ที่ความละเอียดเท่าไหร่บ้างนะครับผมก็คือความละเอียดสูงสุดก็เป็นห้าล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็สามล้าน สองล้าน หนึ่งจุดสามล้านแล้วก็สามแสนพิกเซลสำหรับส่งเป็น เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ ตัวเครื่องถ่ายถ่ายได้อีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปเลยนะครับสำหรับ วี จี เอ แล้วก็ห้าล้านพิกเซลจะถ่ายได้อีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปเช่นกันนะครับเครื่องนี้น่าจะเป็น สิบหกกิกนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการพาชม Nokia เอ็น เก้าหก แบบคร่าวๆนะครับใครเคยใช้หรือใครใครเคยลองเล่นมาบ้างนะครับผมคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวเราจะไปตามอ่านแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะพาไปชมรุ่นไหนอีกนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนกับ Nokia เอ็น เก้าหก นะครับผมสวัสดีครับ